กลางคริสตศตวรรษที่ 20 เวียดนามกลายเป็นเวทีสำคัญของสงครามที่สะท้อนการต่อสู้ระหว่างสองอุดมการณ์ใหญ่ของโลก คือคอมมิวนิสต์และทุนนิยมสงครามเวียดนามไม่เพียงแต่เป็นความขัดแย้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ยังเป็นสงครามตัวแทนของสงครามเย็นที่มหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตต่างเข้ามาเกี่ยวพัน จุดเริ่มต้นของความขัดแย้ง หลังสงครามโลกครั้งที่สองจบลงในปี 1945 โลกทั้งโลกกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านจากยุคอาณานิคมสู่ยุคเอกราช หลายประเทศในเอเชียเริ่มลุกขึ้นต่อสู้เพื่อปลดแอกตนเอง และเวียดนามก็เป็นหนึ่งในนั้น เวียดนามในเวลานั้นยังคงเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสในชื่อ อินโดจีนฝรั่งเศส ประกอบด้วยเวียดนามลาวและกัมพูชาการปกครองของฝรั่งเศสทำให้ทรัพยากรธรรมชาติและผลผลิตทางเกษตรถูกส่งออกไปยังยุโรป ขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่ต้องทำงานหนัก มีชีวิตยากลำบากความไม่พอใจต่อฝรั่งเศสสะสมมานานหลายทศวรรษ ท่ามกลางสถานการณ์นั้นได้เกิดผู้นำคนสำคัญขึ้นมาคือโฮจิมินห์ชายผู้เคยใช้ชีวิตในต่างประเทศหลายปี ซึมซับทั้งแนวคิดชาตินิยมและคอมมิวนิสต์ เขากลับมาเวียดนามพร้อมความมุ่งมั่นที่จะปลดปล่อยประเทศจากเจ้าอาณานิคม โฮจิมินห์และกลุ่มของเขาก่อตั้ง ขบวนการเวียดมิน ไวเอ็ดมิน ในปี 1941 ซึ่งมีเป้าหมายชัดเจนคือการขับไล่ฝรั่งเศสและญี่ปุ่นที่เข้ามายึดครองช่วงสงครามโลก เมื่อสงครามโลกสิ้นสุดลงญี่ปุ่นยอมแพ้ฝรั่งเศสก็พยายามกลับเข้ามาฟื้นการปกครอง แต่เวียดมินกลับประกาศเอกราชเวียดนามในวันที่ 2 กันยายน 1945 ที่กรุงฮานอยโฮจิมินห์ยืนต่อหน้าฝูงชนจำนวนมหาศาล และประกาศคำปราศรัยที่ดังก้องไปทั่วโลกว่า เวียดนามเป็นเอกราช แต่เอกราชครั้งนั้นไม่ได้เป็นจริงยาวนาน ฝรั่งเศสไม่ยอมปล่อยอาณานิคมที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์สำคัญนี้ จึงส่งทหารกลับเข้ามาทำให้เกิดสงครามครั้งใหม่เรียกว่าสงครามอินโดจีนครั้งที่ 1 1946 ถึง 1954 ระหว่างฝรั่งเศสกับเวียดมิน ตลอดเวลาหลายปีเวียดมินใช้ยุทธวิธีกองโจรโจมตีอย่างฉับพลันซ่อนตัวในป่าใช้ความรู้ภูมิประเทศเป็นอาวุธ ในขณะที่ฝรั่งเศสมีเทคโนโลยีและอาวุธทันสมัย แต่กลับไม่สามารถกดดันฝ่ายเวียดนามได้อย่างเด็ดขาด จนในปี 1954 เกิดศึกชี้ชะตาที่สมรภูมิ Dien Bien Phu Dien Bien Phu ฝรั่งเศสสร้างฐานทัพใหญ่ในหุบเขา คิดว่าจะควบคุมเส้นทางการเคลื่อนไหวของเวียดมินได้ แต่กลับถูกกองทัพโฮจิมินห์ปิดล้อมเป็นเวลาหลายสัปดาห์ ใช้ทั้งปืนใหญ่และกำลังพลอย่างต่อเนื่อง จนในที่สุดกองทัพฝรั่งเศสต้องยอมแพ้อย่างสิ้นเชิง ความพ่ายแพ้ครั้งนั้นทำให้ฝรั่งเศสต้องยอมถอนตัวจากอินโดจีน และนำไปสู่การประชุมเจนีวาในปีเดียวกันที่ประชาชาติต่างๆมาหารือเพื่อหาทางออกเวียดนามถูกแบ่งชั่วคราว ตามข้อตกลงที่เส้นขนานที่ 17 เวียดนามเหนืออยู่ภายใต้การนำของโฮจิมินห์และพรรคคอมมิวนิสต์ มีเมืองหลวงที่ฮานอย เวียดนามใต้อยู่ภายใต้การสนับสนุนของตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเมืองหลวงคือไซ่ง่อน ทั้งสองฝ่ายตกลงว่าจะจัดการเลือกตั้งทั่วประเทศในปี 1956 เพื่อรวมประเทศแต่ในความเป็นจริงการเลือกตั้งนั้นไม่เคยเกิดขึ้น สหรัฐและรัฐบาลเวียดนามใต้กังวลว่าโฮจิมินห์จะได้รับชัยชนะ ทำให้การแบ่งประเทศชั่วคราวกลายเป็นการแบ่งถาวร นี่คือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่จะลุกลามไปสู่สงครามครั้งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สงครามเวียดนาม การแทรกแซงของสหรัฐอเมริกา หลังจากการประชุมเจนีวาในปี 1954 เวียดนามถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน เส้นขนานที่ 17 กลายเป็น เส้นแบ่งชาติ ที่แบ่งเหนือและใต้ชัดเจนแต่แทนที่จะเป็นเพียงการแบ่งชั่วคราวเพื่อรอเลือกตั้งทั่วประเทศ มันกลับกลายเป็นการแบ่งถาวรที่เต็มไปด้วยความไม่ไว้ใจกัน ที่เวียดนามเหนือโฮจิมินห์สร้างรัฐสังคมนิยมตามแบบคอมมิวนิสต์ ได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตและจีน การปฏิรูปที่ดินและการเกณฑ์แรงงานทำให้ประชาชนจำนวนมากได้รับผลกระทบ ทั้งเกิดความหวังใหม่และความไม่พอใจในเวลาเดียวกัน ส่วนที่เวียดนามใต้รัฐบาลถูกสหรัฐอเมริกาหนุนหลังอย่างเต็มที่ โดยมีผู้นำคือโง่ดินเสี่ยม อึนโกดินดีม นักการเมืองคาทอลิกที่ต่อต้านคอมมิวนิสต์อย่างชัดเจน สำหรับสหรัฐเสี่ยมคือกำแพงป้องกัน การล้มของโดมิโน ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะในยุคนั้นมีแนวคิดว่าหากประเทศหนึ่งตกเป็นคอมมิวนิสต์ ประเทศรอบข้างก็จะล้มตามเป็นลูกโซ่ รัฐบาลเสี่ยมได้รับเงินทุนและอาวุธจากสหรัฐ แต่การปกครองของเขากลับเต็มไปด้วยการกดขี่ การทุจริตและการเลือกปฏิบัติโดยเฉพาะต่อชาวพุทธที่เป็นคนส่วนใหญ่ แต่เสี่ยมเป็นชาวคาทอลิกที่ใกล้ชิดตะวันตก ความไม่พอใจจึงสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ ในชนบทกองกำลังเวียดกง ไวเอ็ดคอง ซึ่งเป็นแนวร่วมคอมมิวนิสต์ในเวียดนามใต้ เริ่มก่อการรบแบบกองโจรลอบสังหารเจ้าหน้าที่รัฐบาลทำลายถนนสะพานและขัดขวางโครงการพัฒนาที่สหรัฐพยายามสร้าง กองกำลังเหล่านี้ได้รับการสนับสนุนอย่างลับๆจากเวียดนามเหนือทำให้ความขัดแย้งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ สำหรับสหรัฐอเมริกาประธานาธิบดีไอเซนฮาวและต่อมาคือประธานาธิบดีเคนเนดี มองว่าเวียดนามใต้เป็น สนามทดสอบของสงครามเย็นดังนั้นจึงเริ่มส่งที่ปรึกษาทางทหาร เข้ามาในเวียดนามใต้จากหลักพันกลายเป็นหลายหมื่นคน เพื่อฝึกกองทัพเวียดนามใต้ให้ต่อสู้กับเวียดกง แต่แทนที่สถานการณ์จะดีขึ้นมันกลับเลวร้ายลงเรื่อยๆกองทัพเวียดนามใต้ขาดขวัญกำลังใจ ประชาชนไม่ศรัทธารัฐบาลการก่อการของเวียดกงยิ่งขยายตัว สหรัฐจึงเริ่มมองว่าหากไม่เพิ่มการแทรกแซงอย่างจริงจัง เวียดนามใต้จะไม่สามารถยืนหยัดได้เอง ปี 1963 เหตุการณ์เลวร้ายถึงจุดแตกหักเมื่อการประท้วงของชาวพุทธในไซ่ง่อนถูกปราบปรามอย่างโหดร้าย ภาพพระสงฆ์จุดไฟเผาตัวเองประท้วงรัฐบาลเสี่ยมกลายเป็นข่าวไปทั่วโลก สุดท้ายเสี่ยมถูกก่อรัฐประหารและสังหารโดยกลุ่มนายทหารในกองทัพเวียดนามใต้ สหรัฐแม้ไม่ได้สั่งตรงๆแต่ก็รับรู้และไม่ขัดขวาง การตายของเสี่ยมไม่ได้ทำให้เวียดนามใต้มั่นคงขึ้น กลับทำให้การเมืองวุ่นวายยิ่งกว่าเดิม เปลี่ยนผู้นำทหารไปเรื่อยแต่ละรัฐบาลขาดความเข้มแข็ง และนี่เองที่ทำให้สหรัฐยิ่งถ่อล้ำลึกเข้าไปมากกว่าเดิม เพียงไม่นานหลังจากนั้นเหตุการณ์อ่าวตังเกีย Gulf of Tonkin Incident ในปี 1964 ก็เกิดขึ้นเมื่อเรือรบสหรัฐรายงานว่าถูกโจมตีโดยเรือเวียดนามเหนือ แม้ภายหลังมีการถกเถียงว่าจริงหรือไม่ เหตุการณ์นี้กลายเป็นข้ออ้างให้สภาคองเกรสอนุมัติ มติอ่าวตังเกีย ให้อำนาจประธานาธิบดีลินดอนบี จอห์นสันส่งกองกำลังสหรัฐเข้าสู่สงครามเต็มตัว จากการส่งที่ปรึกษาเพียงไม่กี่พันคน กลายเป็นการส่งทหารราบหลายแสนคนมาประจำการในเวียดนามใต้พร้อมด้วยอาวุธทันสมัยเครื่องบินทิ้งระเบิดและเรือรบนี่คือจุดที่สงครามเวียดนามเริ่มขยายวง และสหรัฐอเมริกาก็กลายเป็นผู้เล่นหลักในสงครามครั้งนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สงครามขยายวง ปี 1965 คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้สงครามเวียดนามไม่ใช่แค่ความขัดแย้งภายในประเทศเล็กๆอีกต่อไปแต่กลายเป็นสมรภูมิขนาดใหญ่ที่โลกจับตามอง สหรัฐอเมริกาหลังจากเหตุการณ์อ่าวตังเกียได้ตัดสินใจส่งกองทัพเข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบ ทหารอเมริกันกว่า 180,000 นายถูกส่งเข้ามาในเวียดนามใต้และจำนวนนี้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนถึงปลายทศวรรษ 1960 มีทหารสหรัฐประจำการมากกว่าครึ่งล้านคน ฝั่งเวียดนามเหนือก็ไม่ได้ถอยพวกเขาได้รับการสนับสนุนด้านอาวุธและทรัพยากรจากสหภาพโซเวียตและจีน เส้นทางลำเลียงที่รู้จักกันในชื่อ เส้นทางโฮจิมินห์ โฮชิมินเทรล ถูกใช้เพื่อลำเลียงคนอาวุธและเสบียงจากเหนือผ่านลาวและกัมพูชา เข้าสู่เวียดกงในเวียดนามใต้ถึงแม้สหรัฐพยายามทิ้งระเบิดสกัด แต่เส้นทางนี้ก็ยังดำเนินงานได้อย่างต่อเนื่อง ยุทธวิธีของทั้งสองฝ่าย สหรัฐอเมริกาใช้กลยุทธ์สงครามเทคโนโลยีเครื่องบินทิ้งระเบิด B-52 บินสูงและถล่มพื้นที่กว้างใหญ่ด้วยระเบิดนับตัน เฮลิคอปเตอร์ถูกนำมาใช้ในการขนส่งทหารเข้าสู่สนามรบอย่างรวดเร็ว และมีการใช้สารเคมีเช่นสารเคมีเอเจนต์ออเรนจ์เพื่อทำลายป่าและไร่นาหวังจะทำให้เวียดกงไม่มีที่ซ่อนตัว เวียดกงและกองทัพเวียดนามเหนือใช้กลยุทธ์ตรงกันข้าม พวกเขาไม่เผชิญหน้าตรงๆแต่ใช้สงครามกองโจรซุ่มโจมตีแล้วหายไปใช้เครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินเพื่อซ่อนทหารและอาวุธ หลายครั้งพวกเขาแฝงตัวอยู่ในหมู่บ้านพลเรือน ทำให้ฝ่ายสหรัฐยากจะแยกแยะใครเป็นศัตรู ใครเป็นชาวบ้านธรรมดา ความยากลำบากของทหารอเมริกัน สำหรับทหารหนุ่มอเมริกันที่ถูกเกณฑ์เข้ามา เวียดนามคือโลกที่ไม่คุ้นเคยพื้นที่เต็มไปด้วยป่าดงดิบฝนตกหนักอากาศร้อนชื้นและโรคภัยพวกเขาต้องเผชิญกับศัตรูที่มองไม่เห็น และกับดักร้ายแรงเช่นหลุมพรางไม้แหลมที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นดิน แม้สหรัฐจะชนะในหลายยุทธการแต่ชัยชนะนั้นมักเป็นเพียงตัวเลขจำนวนศัตรูที่ถูกสังหารมากว่าการครอบครองพื้นที่จริง ในความเป็นจริงเวียดกงยังคงเคลื่อนไหวได้เกือบทุกภูมิภาคของเวียดนามใต้ ผลกระทบต่อพลเรือน ประชาชนเวียดนามตกเป็นเหยื่อโดยตรง บ้านเรือนถูกเผาทำลายเพื่อป้องกันไม่ให้เวียดกงใช้ประโยชน์ หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านถูกบังคับให้ย้ายถิ่นไปอยู่ในหมู่บ้านยุทธศาสตร์ที่ควบคุมโดยรัฐบาลทำให้ชีวิตผู้คนเต็มไปด้วยความทุกข์ยาก การทิ้งระเบิดและใช้สารเคมีก่อให้เกิดความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อม ป่าไม้ถูกทำลายแม่น้ำลำธารถูกปนเปื้อนเด็กจำนวนมากเกิดมาพิการเพราะผลจากสารพิษ ซึ่งบาดแผลนี้ยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน โลกภายนอกเริ่มจับตามอง เมื่อสงครามขยายวงเช่นนี้โลกก็ไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไป สหรัฐอ้างว่ากำลังปกป้องเสรีภาพจากคอมมิวนิสต์ ขณะที่เวียดนามเหนืออ้างว่ากำลังต่อสู้เพื่อเอกภาพและอิสรภาพของชาติ สื่อมวลชนโดยเฉพาะสื่ออเมริกันเริ่มส่งผู้สื่อข่าวเข้าไปถ่ายภาพและรายงานจากแนวหน้า ภาพทหารอเมริกันบาดเจ็บพลเรือนล้มตายและหมู่บ้านถูกไฟเผาถูกส่งตรงเข้าบ้านเรือนของผู้คนในสหรัฐทางโทรทัศน์ทุกวัน ทำให้สงครามเวียดนามถูกขนานนามว่าเป็นสงครามที่ถ่ายทอดทางโทรทัศน์ สงครามที่เริ่มจากความขัดแย้งในท้องถิ่น ตอนนี้ได้กลายเป็นการต่อสู้ระดับโลก ที่มหาอำนาจทั้งสองฝ่ายต่างทุ่มทุกสิ่งที่มีเข้าใส่กัน แต่ยิ่งเวลาผ่านไปคำถามก็ค่อยๆเกิดขึ้น สหรัฐอเมริกากำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ไม่มีวันชนะหรือไม่ จุดเปลี่ยน การรุกครั้งใหญ่ของเต๊ตอเต่า 1968 ในปลายทศวรรษ 1960 สหรัฐอเมริกาเชื่อว่าตนกำลังค่อยๆเอาชนะสงครามเวียดนามได้ประธานาธิบดีลินดอนบี จอห์นสันและกองทัพรายงานต่อประชาชนว่าชัยชนะอยู่ใกล้แค่เอื้อม จำนวนศัตรูถูกสังหารเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเครื่องบินสหรัฐยังคงทิ้งระเบิดอย่างหนักต่อเวียดนามเหนือ เหมือนกับว่าความพ่ายแพ้ของฝ่ายคอมมิวนิสต์เป็นเพียงเรื่องเวลา แต่ในความเป็นจริงกองทัพเวียดนามเหนือและเวียดกงกำลังวางแผนการรุกครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สงครามเริ่มมา แผนนี้มีชื่อว่าการรุกเตต่อ Tet Offensive เพราะถูกออกแบบให้เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลตรุษญวนปีใหม่จันทรคติที่ชาวเวียดนามทั้งประเทศเฉลิมฉลอง การโจมตีพร้อมกัน ในวันที่ 30-31 มกราคม ปี 1968 ขณะที่ผู้คนกำลังฉลองปีใหม่กองกำลังเวียดกงและเวียดนามเหนือเปิดฉากโจมตีพร้อมกันกว่า 100 เมืองและฐานทัพในเวียดนามใต้ตั้งแต่ไซ่ง่อนเมืองหลวงไปจนถึงเมืองโบราณเวฮิว ในไซ่ง่อนกองกำลังเวียดกงบุกเข้าไปถึงเขตสถานทูตสหรัฐ ยิงต่อสู้กับทหารอเมริกันเพียงไม่กี่ร้อยเมตรจากห้องทำงานของทูต ภาพการยิงต่อสู้กลางเมืองหลวงถูกถ่ายทอดไปทั่วโลก ที่เมืองเวการต่อสู้ยืดเยื้อเกือบเดือนเมืองทั้งเมืองกลายเป็นสมรภูมิ บ้านเรือนพังยับชาวบ้านจำนวนมากถูกลุกหลงหรือถูกสังหาร การโจมตีนี้ทำให้กองทัพสหรัฐและเวียดนามใต้ตกตะลึง พวกเขาไม่คาดคิดว่าเวียดกงที่เคยถูกมองว่าอ่อนแอ จะสามารถระดมกำลังและโจมตีได้พร้อมกันในหลายพื้นที่เช่นนี้ ผลลัพธ์ทางทหาร ในเชิงยุทธศาสตร์การรุกเตต่อไม่ใช่ชัยชนะของเวียดกง กองทัพเวียดกงสูญเสียกำลังคนไปจำนวนมหาศาล หลายหมู่บ้านที่เคยสนับสนุนก็ถูกทำลาย ประสิทธิภาพของเวียดกงอ่อนแรงลงหลังจากนั้น แต่ถึงแม้จะพ่ายแพ้ทางทหารพวกเขากลับชนะทางการเมืองและจิตวิทยา ผลลัพธ์ทางการเมืองและสังคม ภาพที่ชาวอเมริกันเห็นจากจอโทรทัศน์คือสิ่งที่ตรงข้ามกับคำพูดของรัฐบาลมาตลอด ว่าสหรัฐกำลังชนะภาพเวียดกงบุกถึงไซ่ง่อนพาพนักข่าวถ่ายเหตุการณ์เจ้าหน้าที่เวียดนามใต้ประหารเชลยเวียดกงกลางถนน และภาพการต่อสู้นองเลือดในเมืองเวทำให้ประชาชนในสหรัฐตั้งคำถามว่า ถ้าเรากำลังชนะจริงทำไมศัตรูยังทำการโจมตีใหญ่ได้เช่นนี้ จากจุดนั้นกระแสต่อต้านสงครามในสหรัฐขยายตัวอย่างมหาศาลนักศึกษาเดินขบวนประท้วงประชาชนออกมาเรียกร้องให้ยุติสงคราม ทหารที่ถูกเกณฑ์ก็เริ่มรู้สึกว่าตนถูกส่งไปตายในสงครามที่ไม่เข้าใจว่าทำไม การเปลี่ยนแปลงในวอชิงตัน การรุกเตต่อทำให้ความนิยมของประธานาธิบดีลินดอนบี จอห์นสันตกต่ำอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เขาประกาศว่าจะไม่ลงสมัครเลือกตั้งสมัยต่อไป และเปิดทางให้มีการเจรจาสันติภาพกับเวียดนามเหนือ การรุกเตต่อจึงเป็นจุดหักเหของสงครามเวียดนาม แม้เวียดกงจะเสียหายอย่างหนักแต่พวกเขาได้พิสูจน์ว่าสหรัฐไม่อาจทำให้สงครามนี้จบลงด้วยชัยชนะง่ายๆ และที่สำคัญที่สุดมันได้บั่นทอนความเชื่อมั่นของประชาชนอเมริกันต่อรัฐบาลของตนเองอย่างรุนแรง การรุกรานและความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ 1965 ถึง 1968 หลังจากที่สหรัฐอเมริกาตัดสินใจส่งกำลังทหารเข้าสู่เวียดนามใต้ในปีคควายสอสาลา1965 ภาพลักษณ์ของสงครามก็เปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง จากการเป็นความขัดแย้งภายในประเทศเวียดนาม กลายเป็นสงครามระหว่างมหาอำนาจกับขบวนการปฏิวัติที่ได้รับการสนับสนุนจากต่างประเทศ สหรัฐอเมริกาเริ่มทุ่มกำลังพลและยุทโธปกรณ์อย่างไม่เคยมีมาก่อน ภายในเวลาเพียงไม่กี่ปีจำนวนทหารอเมริกันในเวียดนามพุ่งสูงกว่า 500,000 นายเฮลิคอปเตอร์เครื่องบินทิ้งระเบิด B-52 รถถังและเทคโนโลยีสงครามสมัยใหม่ถูกนำมาใช้เต็มที่ โดยมีเป้าหมายสำคัญคือตัดเส้นทางโฮจิมินห์และทำลายกองกำลังเวียดกงที่แฝงตัวอยู่ทั่วชนบท แต่ความเป็นจริงกลับโหดร้ายยิ่งกว่า สหรัฐอเมริกาพบว่าแม้จะมีแสนยานุภาพเหนือกว่าอย่างมหาศาล แต่กองกำลังเวียดกงและกองทัพประชาชนเวียดนามเหนือสามารถซ่อนตัว ใช้กลยุทธ์กองโจรและได้รับการสนับสนุนด้านเสบียงอย่างต่อเนื่อง การรบในป่าเขาและหมู่บ้านทำให้ทหารอเมริกันเสียเปรียบอย่างหนัก แม้จะชนะในเชิงยุทธการแต่กลับไม่สามารถครอบครองพื้นที่ได้อย่างแท้จริง ความทุกข์ยากไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับทหาร แต่ยังรวมถึงประชาชนชาวเวียดนามใต้ด้วย หมู่บ้านถูกเผาผู้คนถูกโยกย้ายและระเบิดนาปาล์มทำให้ภาพของสงครามกลายเป็นบาดแผลที่โลกไม่อาจลืมได้ เสียงกรีดร้องของเด็กน้อยที่วิ่งหนีไฟจากนาปาล์มกลายเป็นสัญลักษณ์สะเทือนใจของสงครามครั้งนี้ แม้สหรัฐอเมริกาจะพยายามสร้างรัฐบาลเวียดนามใต้ที่เข้มแข็ง แต่ความไม่มั่นคงทางการเมืองการทุจริตและการต่อต้านจากประชาชนทำให้ความพยายามเหล่านั้นล้มเหลว กองกำลังเวียดกงยังคงได้รับการสนับสนุนจากประชาชนในชนบทอย่างเหนียวแน่น จนกระทั่งปีคอควายสอสาลา 1968 สงครามได้ก้าวเข้าสู่จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ นั่นคือการรุกตรุษเตต่อ Tet Offensive เมื่อเวียดกงและกองทัพเวียดนามเหนือเปิดฉากโจมตีพร้อมกันทั่วประเทศในช่วงเทศกาลตรุษจีน แม้ทางทหารสหรัฐอเมริกาและเวียดนามใต้จะสามารถผลักดันการโจมตีครั้งนั้นกลับไปได้ แต่ในทางการเมืองและจิตวิทยานี่คือความพ่ายแพ้ครั้งสำคัญของสหรัฐอเมริกา เพราะโลกได้เห็นว่าเวียดกงไม่เคยพ่ายแพ้และสงครามยังห่างไกลจากชัยชนะ การรุกตรุษเตต่อได้เปลี่ยนทัศนคติของสังคมอเมริกันอย่างสิ้นเชิง ความสงสัยต่อรัฐบาลความไม่เชื่อมั่นในชัยชนะและการลุกฮือของกระแสต่อต้านสงครามในสหรัฐอเมริกาทำให้สงครามเวียดนามไม่ใช่เพียงสงครามในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ยังกลายเป็นสงครามภายในใจของชาวอเมริกันเองด้วย จุดเปลี่ยนสู่การถอนทัพ 1968 ถึง 1973 หลังจากเหตุการณ์การรุกตรุษเตต่อในปีคอควายสอสาลา 1968 ภาพลวงตาที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาเคยบอกประชาชนว่าสงครามกำลังใกล้จะชนะได้แตกสลายไปในทันทีความจริงถูกเปิดเผยให้เห็นว่าแม้สหรัฐอเมริกาจะทุ่มกำลังพลและอาวุธมากเพียงใด แต่ก็ไม่สามารถบดขยี้กองกำลังเวียดกงและเวียดนามเหนือได้ ความเชื่อมั่นของชาวอเมริกันต่อสงครามเริ่มสั่นคลอน ในประเทศสหรัฐอเมริกาเองกระแสต่อต้านสงครามปะทุขึ้นอย่างรุนแรง มหาวิทยาลัยทั่วประเทศเต็มไปด้วยการเดินขบวนและการชุมนุม นักศึกษาศิลปินและประชาชนจำนวนมากออกมาประณามรัฐบาลว่ากำลังส่งลูกหลานไปตายในสงครามที่ไร้จุดหมาย เหตุการณ์นองเลือดที่มหาวิทยาลัยเคนสเตทในปีคอควายสอสาลา 1970 เมื่อทหารยิงผู้ประท้วงเสียชีวิต ยิ่งทำให้ความเกลียดชังต่อสงครามทวีขึ้น ในด้านการเมืองเมื่อริชาร์ดนิกสันขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีในปีคอควายสอสาลา 1969 เขาเสนอแนวทางใหม่ที่เรียกว่า Vietnamization หรือการทำให้เวียดนามจัดการสงครามด้วยตนเอง หมายถึงการถอนทหารอเมริกันทีละขั้น และส่งมอบหน้าที่การรบให้กองทัพเวียดนามใต้แทน แต่ในความจริงสหรัฐอเมริกายังไม่ถอนตัวทันทีกลับเพิ่มการทิ้งระเบิดในเวียดนามเหนือ ลาวและกัมพูชาเพื่อทำลายเส้นทางโฮจิมินห์และกดดันให้ฮานอยอ่อนกำลัง ปีคศ 1970 ถึง 1971 การลุกลามของสงครามเข้าสู่กัมพูชาและลาว ยิ่งทำให้เพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เดือดร้อน บ้านเมืองถูกทำลายประชาชนพลัดถิ่นนับล้านขณะที่ภาพลักษณ์ของสหรัฐอเมริกาถูกโจมตีหนักขึ้นในเวทีนานาชาติ ถึงอย่างนั้นการเจรจาสันติภาพที่กรุงปารีสก็เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปี 1968 แต่ยืดเยื้อเพราะทั้งสองฝ่ายต่างไม่ยอมอ่อนข้อ เวียดนามเหนือยืนกรานให้สหรัฐอเมริกาถอนทัพออกไปทั้งหมดส่วนสหรัฐอเมริกาก็ไม่ต้องการให้เวียดนามใต้ล่มสลายต่อหน้าต่อตา ในปีคอควายสอสาลา 1972 กองทัพเวียดนามเหนือเปิดปฏิบัติการใหญ่ การรุกฤดูใบไม้ผลิ Easter Offensive พุ่งเป้าโจมตีเวียดนามใต้อย่างรุนแรง แม้สหรัฐอเมริกาจะตอบโต้ด้วยการทิ้งระเบิดกรุงฮานอยและเมืองท่าไฮฟองอย่างหนัก แต่แรงกดดันทั้งในประเทศและต่างประเทศทำให้นิกสันจำต้องหันกลับสู่โต๊ะเจรจาอีกครั้ง ในที่สุดเดือนมกราคมคควายสศาลา1973 สหรัฐอเมริกาและเวียดนามเหนือได้ลงนามในข้อตกลงปารีส Paris Peace Accord ข้อตกลงระบุให้สหรัฐอเมริกาถอนทหารออกจากเวียดนามทั้งหมดภายในเวลาอันสั้น แลกกับการหยุดยิงและการแลกเปลี่ยนนักโทษสงคราม แม้เวียดนามใต้ยังอยู่แต่ชัดเจนแล้วว่ามันอ่อนแอเกินกว่าจะพึ่งพาตนเองได้ เมื่อทหารอเมริกันก้าวออกจากเวียดนามเป็นครั้งสุดท้ายในปี 1973 สงครามเวียดนามก็ยังไม่สิ้นสุด แต่ได้เปลี่ยนจากสงครามของสหรัฐอเมริกา กลับไปเป็นสงครามของคนเวียดนามเองอีกครั้ง การล่มสลายของเวียดนามใต้ 1975 หลังจากสหรัฐอเมริกาถอนทหารออกไปในปี 1973 เวียดนามใต้ยังคงอยู่ในสถานการณ์ที่อ่อนแอ รัฐบาลเวียดนามใต้ต้องพึ่งพากำลังของตนเองเต็มที่ แต่ความไม่มั่นคงทางการเมืองและการขาดกำลังสนับสนุนจากต่างประเทศทำให้กองทัพเวียดนามใต้ไม่สามารถต้านทานการโจมตีอย่างต่อเนื่องของเวียดนามเหนือได้ ในปี 1975 กองทัพเวียดนามเหนือเปิดปฏิบัติการใหญ่สุดท้าย เคลื่อนกำลังเข้าทางตอนใต้หลายทิศทาง ด้วยความรวดเร็วและประสิทธิภาพสูง เมืองใหญ่ๆเช่นไฮฟองและเวตกอยู่ในมือเวียดนามเหนืออย่างรวดเร็ว จนกระทั่งวันที่ 30 เมษายน 1975 กองทัพเวียดนามเหนือเข้าสู่ไซง่อน เมืองหลวงของเวียดนามใต้รัฐบาลล่มสลายอย่างสมบูรณ์ ภาพความโกลาหลเต็มเมืองผู้คนแห่หนีออกนอกประเทศเรืออพยพเต็มท่าเรือสื่อทั้งในและต่างประเทศถ่ายทอดภาพเหตุการณ์ไปทั่วโลก นี่คือจุดสิ้นสุดของสงครามเวียดนาม การรวมประเทศเป็นจริงเวียดนามกลับมาภายใต้การปกครองของพรรคคอมมิวนิสต์อย่างเต็มรูปแบบ สงครามเวียดนามกินเวลายาวนานกว่า 20 ปีฆ่าชีวิตผู้คนหลายล้านทั้งทหารและพลเรือนส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรงสำหรับสหรัฐอเมริกานี่คือบทเรียนว่าทหารและเทคโนโลยีไม่สามารถชนะใจประชาชนหรือความมุ่งมั่นของชาติที่ต้องการเอกราชได้ สงครามเวียดนามไม่ใช่เพียงเรื่องราวขององค์การสู้รบและยุทธวิธีทางทหาร แต่มันสะท้อนถึงความซับซ้อนของการเมืองระหว่างประเทศ ความเชื่อมั่นของประชาชนและราคาอันสูงลิ่วของอิสรภาพ เวียดนามสามารถฟื้นฟูและรวมชาติหลังสงครามได้ แต่บาดแผลของความสูญเสียยังคงอยู่ ทั้งในด้านมนุษย์สิ่งแวดล้อมและจิตวิญญาณของผู้คน เมื่อเรามองย้อนกลับไปสงครามเวียดนามจึงไม่ใช่แค่สงครามในอดีต แต่เป็นบทเรียนสำคัญสำหรับโลกและสำหรับเรา ว่าการต่อสู้เพื่อเอกราชความยุติธรรมและความเข้าใจระหว่างประเทศนั้นเต็มไปด้วยความซับซ้อนและค่าใช้จ่ายที่สูงเกินกว่าจะมองข้าม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรื่องราวประวัติศาสตร์ครั้งนี้ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เห็นภาพสงครามเวียดนามอย่างชัดเจน ทั้งเหตุการณ์และความหมายเบื้องหลัง ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดประวัติศาสตร์และเรื่องราวน่าสนใจจากช่องของเรา และถ้าคุณมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่อยากให้เรานำเสนอ แนะนำไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างเราจะนำไปสร้างคลิปตอนต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป